Hello students, I'm teacher Vina. Today we are talking about nouns part four. สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้คำนามตอนที่ สี่ กันนะคะ ยังอยู่ในหัวข้อเดิมคือ singular nouns คำนามเอกพจน์ and และ plural nouns คำนามพหูพจน์ โดยการเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติม Are you ready? Let's go. Repeat after me. อ่านตามคุณครูดังๆนะคะ Number one ฟันหนึ่งซี่ A tooth. A tooth. ฟันหลายซี่เปลี่ยนรูป Teeth. Teeth. Number three ห่านหนึ่งตัว A goose. A goose. ห่านหลายตัวเปลี่ยนรูป Geese. Geese สังเกตนะคะ เปลี่ยนจาก O O เป็น E E ค่ะ เช่นเดียวกับข้อหนึ่งนะคะ ก็เปลี่ยนจาก O O เป็น E E เช่นเดียวกันค่ะ Number five ปลาหนึ่งตัว A fish. A fish. ปลาหลายตัว ไม่เปลี่ยนรูป ไม่เติม s คงรูปเดิมไว้นะคะ คือคำว่า fish. Fish ไม่มีอะนะคะ เพราะมีหลายตัวค่ะ Number seven แกะหนึ่งตัว A sheep. A sheep. แกะหลายตัว เช่นเดียวกัน คงรูปเดิมไว้ ไม่เปลี่ยนรูป ไม่มีการเติม s และไม่มีการเติมอะนะคะ เพราะว่ามีแกะหลายตัวค่ะ Sheep. Sheep. Very good เก่งมากค่ะ Number nine หนังสือหนึ่งเล่ม A book. A book. หนังสือหลายเล่ม Books. Books. Eleven รถยนต์หนึ่งคัน A car. A car. รถยนต์หลายคัน Cars. Cars. สามารถเติม s ได้เลยค่ะ คำศัพท์โดยทั่วไปแล้ว โดยส่วนใหญ่แล้วสามารถเติม s ได้เลยนะคะ thirteen นางพยาบาลหนึ่งคน A nurse A nurse นางพยาบาลหลายคน Nurses Nurses ส่วนใหญ่นะคะคำนามที่ลงท้ายด้วย e สามารถเติม s ได้เลยค่ะ fifteen เก้าอี้หนึ่งตัว a chair A chair เก้าอี้หลายตัว Chairs Chairs เติม s ได้เลยค่ะ seventeen เป็นการทบทวนความรู้เดิมที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ seventeen จานหนึ่งใบ A dish A dish จานหลายใบ เติม es นะคะ Dishes Dishes มะม่วงหนึ่งผล A mango มะม่วงหลายผล เติม es ค่ะ Mangoes ใบไม้หนึ่งใบ A leaf ใบไม้หลายใบ เปลี่ยน f เป็น v แล้วเติม es ค่ะ Leaves เด็กทารกหนึ่งคน A baby เด็กทารกหลายคน เปลี่ยน y เป็น i และเติม es babies ผู้ชายหนึ่งคน A man ผู้ชายหลายคนเปลี่ยนรูป Men เด็กผู้ชายหนึ่งคน A boy เด็กผู้ชายหลายคน เติม s ได้เลย boys Very easy ง่ายมากๆเลยนะคะ Complete the sentences เรามาช่วยกันทำประโยคให้สมบูรณ์ โดยการตอบพร้อมๆกันนะคะ Number one I have คำว่า have แปลว่ามี ฉันมีมะม่วงหนึ่งผล คำว่ามะม่วงหนึ่งผล ภาษาอังกฤษคือคำว่า A mango. Very good เก่งมากค่ะ Don't forget a อย่าลืม a นะคะ เพราะว่า a แปลว่าหนึ่งค่ะ จบประโยค Don't forget full stop มา อย่าลืมจุด full stop นะคะ Number two you have five คุณมี five ห้า คุณมีหนังสือห้าเล่ม คำว่าหนังสือหลายเล่มภาษาอังกฤษคือ Very good เก่งมากค่ะ คือคำว่า book และเติม s เป็น books Number three we have two have แปลว่ามี พวกเรามีปลาสองตัว คำว่าปลาหลายตัวภาษาอังกฤษคือ Very good ก็คือคำว่า fish ไม่มีการเติม s ไม่มีการเติม a ไม่เปลี่ยนรูป คงรูปเดิมไว้นะคะ We have two fish.
Number four there is there is แปลว่ามี มีหนึ่งสิ่งนะคะ ตามรูปภาพ เติมคำว่าอะไรดีคะ Very good. A car. There is a car. มีรถยนต์หนึ่งคัน จบประโยค Don't forget full stop mark อย่าลืมจุด full stop นะคะ Number five there are there are แปลว่ามี เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่ามีหลายคนหลายสิ่งหลายอันค่ะ There are three มีผู้ชายสามคน คำว่าผู้ชายหลายคนภาษาอังกฤษคือ Very good คือคำว่า men นั่นเองค่ะ There are three men. Number six there are มี มีหลายสิ่งนะคะ ตามรูปภาพ โต๊ะหลายตัวภาษาอังกฤษคือ Chair เติม s นั่นเองค่ะ There are chairs. Very good. ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ homework การบ้าน ให้ทำในสมุดวิชาภาษาอังกฤษ โดยการเขียนวันที่ เขียนคำว่า nouns คำนาม ตีตาราง ตีตารางตามรูปภาพได้เลยนะคะ เวลาเขียนให้เว้นบรรทัดด้วยนะคะ ช่องแรกคือ singular nouns คำนามเอกพจน์ คือคำนามที่ไม่มีการเติม s เพราะว่ามีสิ่งเดียว คนเดียว ตัวเดียวค่ะ ส่วนช่องที่สองเป็น plural nouns คำนามพหูพจน์ค่ะ จากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้ว เราก็นำมาเติมให้ถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น baby เด็กทารกหนึ่งคน ถ้าเด็กทารกหลายคน เปลี่ยน y เป็น i และเติม es ตามรูปภาพได้เลยนะคะ Number two boys ถ้ามีหลายคนทำอย่างไร ถูกต้องค่ะ เติม s ได้เลย Number three leaves ใบไม้หนึ่งใบ ถ้าใบไม้หลายใบ เปลี่ยน f เป็น v และเติม es ค่ะ เด็กๆก็เขียนแบบนี้โดยการดูจากคำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้ไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อทำเสร็จอย่าลืมถ่ายรูปลงในอัลบั้มด้วย Don't forget wear your mask. อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัย See you again. แล้วพบกันใหม่ Goodbye.